ที่ดินแปลงนี้มีศักยภาพและจุดเด่นหลายประการที่ทำให้เหมาะแก่การลงทุนซื้อเพื่อพัฒนา หรือเก็บไว้เพื่อเพิ่มมูลค่าในอนาคต ดังนี้ จุดเด่น 1. ทำเลที่ตั้ง ตั้งอยู่ในพื้นที่เกาะยอ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง และมีวิวทะเลสาบที่สวยงาม บริเวณหน้าเกาะยอมีศักยภาพในด้านการพัฒนาโครงการบ้านพักตากอากาศ รีสอร์ท หรือร้านอาหารที่เน้นวิวทะเล 2. เนื้อที่กว้างขวาง ขนาดที่ดิน 6 ไร่ 1 งาน 54 ตารางวา 2,554 ตารางวา เพียงพอสำหรับการพัฒนาโครงการขนาดใหญ่ เช่น โรงแรม หรือโครงการอสังหาริมทรัพย์ เนื้อที่ขนาด 6 ไร่ 1 งาน 54 ตารางวา 3. วิวทะเลและธรรมชาติ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่บนเนินเขา มีความสูงพอสมควร ทำให้สามารถมองเห็นวิวทะเลสาบสงขลาได้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญที่เพิ่มมูลค่าของที่ดิน 4. ราคาน่าสนใจ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 51,080,000 บาท คิดเป็นราคา 8 ล้านบาทต่อไร่ หรือตารางวาละ 20,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อพิจารณาจากทำเล วิว และศักยภาพในอนาคต 5. เอกสารสิทธิ์ชัดเจน มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด 3 ใบ พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้กับผู้ซื้อ ช่วยลดความยุ่งยากในกระบวนการซื้อขาย เหตุผลที่ควรลงทุนซื้อที่ดินแปลงนี้ 1. ศักยภาพในการพัฒนา ทำเลที่ดินเหมาะสำหรับการพัฒนาเป็นโครงการเพื่อการท่องเที่ยว เช่น รีสอร์ทหรู บ้านพักตากอากาศ หรือร้านอาหารวิวทะเล ใกล้ชุมชนและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทำให้การพัฒนาง่ายขึ้น 2. โอกาสเพิ่มมูลค่าในอนาคต ที่ดินบริเวณเกาะยอมีความต้องการสูง เนื่องจากเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวและมีวิวธรรมชาติที่สวยงาม ราคาที่ดินมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นในอนาคต 3. ความพิเศษของทำเลเกาะยอ เกาะยอเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์และความสงบ แตกต่างจากพื้นที่อื่นๆในสงขลา การลงทุนที่นี่เหมาะสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการความหรูหราและความเป็นส่วนตัว สรุปที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับนักลงทุนที่มองหาที่ดินทำเลดี มีวิวทะเล และศักยภาพในการพัฒนา หรือซื้อเก็บเพื่อเพิ่มมูลค่าในอนาคต หากคุณสนใจทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือการท่องเที่ยวที่ดินแปลงนี้จึงถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ถ้าท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ที่ดินในภาพนะคะตั้งอยู่ในตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลานะคะ ภาพในวิดีโอนี้นะคะ ซึ่งเป็นทำเลที่มีศักยภาพสูงและน่าสนใจนะคะสำหรับการลงทุนด้วยเหตุผลดังนี้นะคะ 1. ทำเลติดทะเลสาบสงขลานะคะ เกาะยอเป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่กลางทะเลสาบสงขลา ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง ทำเลที่ติดทะเลสาบช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดิน และมีโอกาสพัฒนาเป็นโครงการท่องเที่ยว รีสอร์ท หรือร้านอาหารริมน้ำได้นะคะ 2. การเชื่อมต่อที่สะดวกใกล้กับสะพานติลสุรานนท์ซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญเชื่อมต่อเมืองสงขลากับพื้นที่โดยรอบทำให้สะดวกต่อการเดินทางและการพัฒนาธุรกิจในพื้นที่ 3. แหล่งท่องเที่ยวและวัฒนธรรม เกาะยอมีชื่อเสียงในเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรม และในเรื่องของอาหารพื้นถิ่น เช่น ผ้าทอเกาะยอ รวมถึงแหล่งประมงที่สำคัญ ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ 4. ศักยภาพการพัฒนาด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่ และเรายังมีพื้นที่บริเวณนี้อีกหลายแปลงให้ท่านเลือก สามารถที่จะพัฒนาเป็นโครงการที่หลากหลาย เช่น โครงการที่พักอาศัยสำหรับผู้ที่ต้องการชีวิตติดธรรมชาติ ธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว หรือสถานที่จัดกิจกรรมเชิงอนุรักษ์ 5. การเจริญเติบโตของพื้นที่เศรษฐกิจในสงขลา จังหวัดสงขลาเป็นหนึ่งในศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคใต้ มีโครงการพัฒนาที่สำคัญในด้านคมนาคมและการท่องเที่ยว ทำให้ที่ดินในทำเลนี้มีแนวโน้มมูลค่าสูงขึ้นในอนาคต สรุปที่ดินแปลงนี้เหมาะแก่การลงทุนทั้งในเชิงพาณิชย์ และเพื่อการพัฒนาโครงการต่างๆ โดยเฉพาะผู้ที่มองหาที่ดินที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ในทำเลที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ และที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการมีวิวทะเลสาบสงขลาที่สวยงามอยู่เบื้องหน้านั่นเองค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้สะพานติลสูลานนท์ เป็นสะพานคอนกรีตที่ยาวที่สุดในประเทศไทย อยู่ในอำเภอเมืองสงขลาและอำเภอสิงหนคร โดยเชื่อมเกาะยอสองด้าน ระหว่างฝั่งบ้านน้ำกระจาย อำเภอเมืองสงขลา และบ้านเขาเขียว อำเภอสิงหนคร ความยาวของสะพาน2ช่วงแรก 940 เมตร และ 1,700 เมตร ตามลำดับ รวมเป็น 2,640 เมตร ก่อสร้างขึ้นในสมัยพลเอกเปรมติลสุรานนท์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ท่านใดสนใจที่ดินบริเวณที่ใกล้กับสะพานติลสูลานนท์ เรามีให้ท่านเลือกหลากหลายแปลง หลากหลายทำเล ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ สรุป ที่ดินแปลงนี้ที่เราเสนอขายเนื้อที่อยู่ที่ 6 ไร่ 1 งาน 54 ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด 3 ใบ ราคา 51,080,000 บาท ค่าโอนผู้ขายออกให้ ที่ดินอยู่บริเวณหน้าเกาะยอ วิวทะเลสาบสงขลา ตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ท่านใดสนใจพลาดไม่ได้เลยนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 099-221-6289 การสร้างพูลวิลล่าหรูบนเนินเขาที่มีวิวทะเลสาบแบบพาโนรามา ควรเน้นการออกแบบที่กลมกลืนกับธรรมชาติ ใช้ประโยชน์จากทำเลที่ตั้ง และสร้างบรรยากาศที่เงียบสงบและเป็นส่วนตัว นี่คือ 10 ไอเดียที่น่าสนใจสำหรับโครงการของคุณ 1. พูลวิลล่าสไตล์โมเดิร์นทรอปิคอล 2. พูลวิลล่าสไตล์บาหลี 3. พูลวิลล่าสไตล์มินิมอลลักชัวรี่ 4. พูลวิลล่าสไตล์อิตาลี 5. พูลวิลล่าสไตล์เซน 6. พูลวิลล่าสไตล์สแกนดิเนเวียน 7. พูลวิลล่าสไตล์อีโคลักชัวรี่ 8. พูลวิลล่าสไตล์โมเดิร์นลอฟต์ 9. พูลวิลล่าสไตล์ไทย